บิวกิ้นเล่าหน่อยค่ะได้รับรางวัลอะไรเอ่ยวันนี้
ครับผมวันนี้รางวัลที่ผมได้รับนะครับก็คือนี่เลย Best Music of the Year นะครับผมสาขา Male Artist ครับผม
จากเพลง
จากเพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอครับ
อืความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มัน รางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่เป็นการโหวตอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่มีคนชื่นชอบแล้วก็เลือกเพลงเราให้เป็นเพลงที่เป็น Best Music อะไรเงี้ยผมก็ดีใจแหละหมายถึงว่าเราในฐานะคนทำเพลงอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ผมทำตั้งแต่ผมออกมาทำ Billkin Entertainment ด้วยอะไรเงี้ยรวมถึงแบบเราออกมาด้วยความไม่รู้เราออกมาด้วยความแบบเหมือนนับหนึ่งใหม่กับพี่ๆในทีมทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ประสบความสำเร็จเกินกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลยก็ดีใจมากครับ
เล่าถึงกระแสตอบรับของเพลงนี้หลังปล่อยออกมาหน่อยค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเกินที่คาดไว้เยอะเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าการทำค่ายการจัดการอะไรหลังบ้านหรือว่าการโปรโมทหรือการทำเพลงอะไรเงี้ยเรามีประสบการณ์น้อยมากๆอะไรเงี้ยรวมถึง พี่ๆคนอื่นก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ย พอมันออกมาแล้วมันเพลงมันเข้าไปสู่คนฟังแล้วก็มีคนชอบมีคนเปิดมันไปเรื่อยๆแล้วก็ มี feedback กลับมาหาเราในทางที่ดีเราก็รู้สึกว่าเราดีใจแล้วมันก็ สร้างความมั่นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทำเพลงต่อ
หายเหนื่อยเลยไหมคะ
โหหายเหนื่อยเลยครับหายเหนื่อยเลยครับไม่เคยเหนื่อยเลยครับทุกวันนี้
คิดว่ารางวัลมันทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจทำงานแบบใจฟูยังไงบ้างมี passion ในการ
ผมว่าจริงๆแล้วการได้รับรางวัลมันก็เป็นเหมือนคุณค่าทางจิตใจแหละหมายถึงว่าอย่างน้อยเรารู้ว่าในวันนี้ที่เราทำงานตรงนี้อยู่เราทำอะไรอยู่มีคนให้คุณค่ากับมันมีคนที่ เรารู้ว่าเรากำลังทำเพื่อใครอยู่แล้วทำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้มั้งฮะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความหมายของการกระทำของเรามากขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยมันก็สำหรับผมมันมีคุณค่าทางจิตใจมากๆแล้วผมว่า ไม่ใช่แค่ตัวผมแต่หมายถึงว่าทุกๆคนที่ทำงานขอโทษครับทุกๆคนที่ทำเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยโปรดิวเซอร์ Executive Producer Arranger คนเขียนเนื้อร้องทำนองหรือแม้กระทั่งคนโปรโมทหรือว่าทุกๆคนอะไรเงี้ยเรา ร่วมรู้สึก ดีใจแล้วก็ได้รับความรู้สึกและคุณค่านี้ไปด้วยกัน
บรรยากาศในงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเห็นหลากหลายค่ายศิลปินแบบมารวมกันในงานประกาศรางวัลนี้
ก็จริงๆหลายๆหลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็อาจจะยังไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยบางหลายๆคนเราก็อาจจะเพิ่งมารู้จักวันนี้บางคนติดตามผลงานอยู่แต่ว่าไม่เคยมาดูเขาเล่นสดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราเซอร์ไพรส์กับหลายๆอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า industry ของเรามันมีอะไรอีกหลายอย่างเลยที่ตัวเราเองก็ยังไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ้โหศิลปินเดี๋ยวนี้แบบเก่งเก่งมากเก่งขึ้นเยอะอะไรเงี้ยทั้งแบบเป็นกรุ๊ปแล้วก็เป็นเดี่ยวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบ มีหลายๆคนที่แบบ เรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากแล้วมันก็เซอร์ไพรส์เรามากทั้งในการ perform ของเขาแล้วก็ attitude ของเขาอะไรเงี้ยครับ
Next step ต่อไปของบิวกิ้นในแบบในเรื่องของการทำเพลงคืออะไรบ้างเออมี plan อะไรไว้ไหมคะ
ในการทำเพลงเหรอครับ
ใช่จะมีซิงเกิลมี
ก็จริงๆตอนนี้ผมกำลังจะปล่อย EP อัลบั้มแรกในชีวิตก็เร็วๆนี้ได้ฟังแน่นอนตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้ว4เพลงสำหรับ EP อัลบั้มนี้ก็ อีกเพลงหนึ่งก็จะครบแล้วแล้วก็เราก็จะจริงๆผมเปิดชื่อ EP อัลบั้มไปแล้วชื่อว่า Love Apprentice นะครับผมก็แต่ว่าข้อมูลก็อยากให้ทุกคนติดตามต่อในโซเชียลมีเดียของ Billkin Entertainment นะครับเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตเรื่อยๆถึงข่าวสารของ EP อัลบั้มนี้ครับ
โอเคค่ะมีคำ โอเคไหมคะ
เพลงใหม่มีอะไรจะฝากไหมคะยิ้มทั้งน้ำตา
ก็ ไม่มีอะไรจะฝากเลยครับมีแต่เพลงแล้วก็ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเพลงยิ้มทั้งน้ำตาเป็นเพลงที่ ผม ตั้งใจทำมันมากๆเลยมันเป็นเพลงที่มีความหมายต่อความรู้สึกส่วนตัวของผมมากเหมือนกันเลยเพราะว่ามันเป็น เรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายทอดอยากจะเล่าในวิธีการ ในแบบของเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดีใจที่ในระหว่างทางที่เราทำมาไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือ MV อะไรเงี้ยเราดีใจที่เราทำมันออกมาได้ ตามที่เราอยากได้อยู่ตลอดแล้วก็บาง step มันก็ดีกว่าที่เราคิดไว้อีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เรารู้สึกเต็มที่แล้วก็ภูมิใจมากแล้วก็มีความหมายในเชิงความรู้สึกกับผมมากๆอะไรเงี้ย แล้วก็ MV แล้วผมก็ลงไปเล่นเองเช่นเคยนะฮะก็ใครว่างๆก็ไปดูกันได้นะครับผม
งั้นอย่างนี้การทำงานเพลงทุกเพลงก็คือบิวกิ้นอยู่ในทุก process ของในแต่ละเพลงเลย
ใช่ครับ
อืมวาง concept อะไรทุกอย่าง
ก็จริงๆมีผมอยู่ในนั้นแต่ว่าผมไม่ได้ทำคนเดียวอ่ะก็จะมีพี่ๆในทีมมีพี่เบลสุพลแล้วก็มีพี่ๆในทีมพี่แป๋วพี่ท็อปแล้วก็มีหลายๆคนอะไรเงี้ยทีมผู้จัดการผมอีกที่ทุกๆคนก็จะมาเหมือนกับว่ารวมหัวกันแล้วก็เค้น งานออกมาให้ดีที่สุดเลยครับ
โอเคค่ะ
ครับ
โอเคเนาะพี่ๆโอเคนะคะ
รางวัลต่อไปครับ Best Music of the Year สาขา Male Artist Finalist จะมีใครกันบ้าง ไปชมครับ
Best Music of the Year สาขา Male Artist พิพิธภัณฑ์ อิลสลิก
ที่เดิมทุกอย่างที่เป็นของเธอฉันมัน
ณหน้าทอง โจอี้ภูวศิษฐ์
เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก
โต๊ะริม เมลนนทนนท์ ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง Fate เจฟซาเตอร์
ใครคนหนึ่งในใจสักที
ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ บิวกิ้น
ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ
และรางวัล Best Music of the Year สาขา Male Artist ได้แก่ เพลงอะไรจ๊ะ ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอบิวกิ้นครับ
เด็กกี้ตอนเพลงดังขึ้นมาก็เขินนิดนึงนะครับ ก็ ต้องขอบคุณทางโตตี้นะครับผมที่ ให้คุณค่ากับงานที่ผมแล้วก็ทีมงานของผมทุกๆคนตั้งใจทำนะครับ ขอบคุณทีมงาน Billkin Entertainment ทุกคนนะครับ ทางค่ายก็มีผมอยู่คนเดียว แล้วก็ทำงานเองคือแบบอยากจะมี feel แบบเฮ้ยพวกเรา ไม่มีมีผมคนเดียวนะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่แอมแล้วก็พี่ชนด้วยนะครับโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆที่เคยทำงานร่วมกันมาทุกๆคนด้วยนะครับผมพี่แทนพี่เติร์ดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆจากนาดาวมิวสิกนะครับที่ตอนนั้นบ่มเพาะให้ผมเป็นผมในวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่โหวตให้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณบิวกิ้นด้วยนะครับ ดีใจด้วยนะครับ Best Music of the Year Male Artist ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะครับ